ขณะเดียวกันนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมกับคณะได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนพวงมณีค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อท้องถิ่นด้วยค่ะพร้อมกับพบปะเกษตรกรในพื้นที่นะคะแล้วก็รับฟังปัญหาข้อเสนอแนะต่างๆโดยเน้นย้ำเรื่องของการยกระดับมาตรฐานผลผลิตที่จะผลักดันสู่ตลาดส่งออกและสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนใต้ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์เลขาธิการสอบต.แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการร่วมกันสนับสนุนถึงแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจฐานรากด้านของตัวแทนเกษตรกรก็มีการสะท้อนปัญหานะคะหลักๆเลยก็จะมีเรื่องของต้นทุนสูงค่ะแมลงต่างๆนะคะศัตรูพืชแล้วก็ความต้องการในการสนับสนุนด้านมาตรฐานของผลผลิตค่ะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ได้กล่าวชื่นชมนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่สามารถในการรักษาคุณภาพผลผลิตเอาไว้ได้แม้ว่าจะเชิญปัญหาอุปสรรคนะครับและก็ยืนยันว่ารัฐบาลก็จะเป็นการประสานนะครับร่วมกันกับภาคเอกชนในการพยุงราคาการรับซื้อผลผลิตอย่างต่อเนื่องและก็ยกระดับมาตรฐานทุเรียนไทยให้แข่งได้ในเวทีโลกนะครับทางด้านของเลขาธิการสบต.นะครับก็ย้ำว่าทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญแม้ว่าจะเผชิญราคาผันผวนแต่ว่าทุกฝ่ายก็ร่วมกันนะครับในการยกระดับคุณภาพโดยได้มีการจัดเตรียมโครงการศึกษาดูงานที่จันทบุรีครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับได้เรียนรู้เทคนิคการจัดสวนครบวงจรเพิ่มมูลค่าและศักยภาพในการแข่งขัน โดยสบต.นะครับก็มุ่งผลักดันนะครับให้ผู้ประกอบการสวนทุเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เติบโตอย่างมีคุณภาพยืนหยัดในตลาดและสืบสานทุเรียนพวงมณีในฐานะหนึ่งในสัญลักษณ์ของท้องถิ่นที่ควรภาคภูมิใจต่อไปครับ